สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมคอนโดโครงการ นิช โมโน สุขุมวิท แบริ่ง นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดอยู่แนะนำให้ชมคลิปนี้เลย เรามาดูกันห้องแรกค่ะ ห้องนี้จะเป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ขนาดห้องที่ 28 ตารางเมตร ห้องเป็นแบบครัวปิดนะคะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลเลยในเรื่องของกลิ่นนะคะ แล้วก็ที่พิเศษสุดไปเลยห้องนี้ราคาขายเพียง 2.5 ล้านบาทต้นๆเท่านั้น เราไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเช่นกัน ขนาดห้องจะอยู่ที่ 32 ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้วิวดี ลมโกรกเย็นสบายค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ ทางเจ้าของเขาไม่ได้ขายเพียงอย่างเดียว เขาปล่อยเช่าด้วยนะห้องนี้ ห้องนี้ราคาขายนะคะจะอยู่ที่ 2.89 ล้าน แล้วก็ปล่อยเช่าที่ราคา 12,000 บาทเท่านั้นค่ะ ที่โครงการนี้นอกจากจะอยู่ใกล้ BTS สถานีแบริ่งแล้ว ยังมี Facility มากมายให้ใช้ ทั้งสระว่ายน้ำในระบบน้ำเกลือ แล้วก็ฟิตเนส สวนลอยฟ้า ห้องนั่งเล่น หากใครสนใจสามารถติดต่อ contact ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ